ตัก ตามไปคุณเลยไปฟังคุณ
คนเยอะมาก นะครับ
เพราะว่าตาม สัจจะของปู่แล้วคือจะไม่รับเลย แต่ถ้าถามว่ารับไม่รับ แต่ก็คือสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมจริง ๆ แล้วนี่
ให้ได้สบายใจว่าเราของหลวงปู่สวง
เป็นของหนัก
เราได้เห็นความตั้งใจของผู้ชายคนหนึ่ง
กำนันพยุงมากำนันพยุงมา
โคกลอยตะกั่วทุ่งพังงามาถึงจุดมุ่งหมายปลายทางนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ดูอยู่ท่านสาธุพร้อมๆกันนะครับ น้อยมากนะครับและนะครับมาต้อนรับคุณลุงสุจินด้วยตัวของท่านเอง
ตำบลโคกก่อย อำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา
อ๋อเดินมากี่วันแล้ว
ครับ นะ
เกือบ2 เดือน
ในขณะเดียวกัน
2 เดือน
นะครับพี่หนุ่งหนิงสิงหราชนะเมตตาอย่างสูง จากหลวงพ่อพุธ ที่ท่านเมตตาต้อนรับด้วยตัวท่านเองนะครับกราบขอบพระคุณ ตลอดระยะเวลาเดือนเศษๆนะครับ 6 สิงหาวันนี้วันที่ 26 กันยาครับเดือนกว่าที่เดินมาไม่ต่ำกว่า 1,300 กิโลนาที ผมขออนุญาตไม่บรรยายให้ท่านดูภาพเองนับจากนี้ไปนะครับ
ก็ขอให้ความรู้จริงเห็นจริง จงบังเกิด บุญบารมี อำนาจ คุณ ทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บจะเบียดเบียน ได้อยู่นั่น
ถือว่าเป็นคุณ ของคุณลุงของคุณลุงต้องมาตามคุณลุงสุจินทำให้คุณหนุ่งหนิง
ปฏิบัติชอบยิ่ง เป็นพระสมถะ
นะครับที่ถ่าย
ครับ บ้านอะไรนะปู่
บ้านท่านุ่นจะหมู่ 7 ตำบล
หายาก
เป็นรุ่นแรกนะ
เอาขาขึ้นบน
จะเอาขา
เอาขาขึ้นบน
น้ำเกลือล้างก่อนแล้วมันจะออกง่ายๆ ไม่เอาน้ำเกลือ
ครับพี่ตัวเล็กครับ พี่ตัวเล็กขอบคุณนะครับพี่ตัวเล็ก
เอาไว้กินลูกโตไวๆแข็งแรง
ขอบคุณ
ดอกไม้ธูปเทียนใช่ไหมปู่
ท่านนะครับ
จ้าจ้า
มีดอกไม้ธูปเทียนแล้วด้วยเนาะ
นะ เรามี คุณลุง นะครับ
เอาวาง ไว้สาย เนาะ สำหรับปู่นี่ไม่มีแล้ว
ขออนุญาตครับ
จะ
กับหลวงปู่นะครับ
ก็อธิษฐานอย่างเดียวคือ ผมจะเดินตามรอยทางของหลวงปู่ ถามว่าพรใดๆไม่ต้องการ แค่หลุดพ้นเหมือนหลวงปู่แค่นั้น หลุดพ้น สังขารทุกอย่าง ไม่ต้องพอจิตวิญญาณไม่ต้องการสังขารก็คือทิ้งสังขาร เพียงแต่ว่าปฏิบัติให้ได้เศษเสี้ยวของหลวงปู่ก็พอเศษเสี้ยวของหลวงปู่ก็
เดินตามรอยหลวงปู่
จ้ะ
ด้วยความศรัทธาอย่างแรง กล้า ต่อหลวงปู่สวง ท่านก็ได้อธิษฐานตัวท่านว่าเกิดมาในชีวิตนี้ ท่านจะต้องมากราบนมัสการสรีระสังขารหลวงปู่สวงให้ได้ หลวงปู่สวงเป็นพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบยิ่ง และเป็น พระสงฆ์ที่ทรงคุณพิเศษ เป็นพระสงฆ์ที่ทรงอภิญญา
หลวงปู่นี่จะทำยังไงฮะ
หากจะบริจาคร่วมทำบุญกับทางวัดไผ่พัฒนา ต้องมูลนิธิหลวงปู่สวงวัดไผ่พัฒนา หรือวิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวงวัดไผ่พัฒนาเท่านั้น ธนาคารกรุงเทพสาขาศรีสะเกษเลขที่ 3330759949 ธนาคารกรุงเทพสาขาศรีสะเกษในนามของวัดไพรพัฒนา ขอทราบรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0812659154 0848326951 วัดไพรพัฒนาโดย เป็นเบอร์โทรศัพท์ของหลวงพ่อโดยตรง